รอยยิ้มที่ดีมั่นใจคือรอยยิ้มที่ดีมเลือกเองค่ะ สวัสดีค่ะ ดีมนันนิชาเหลืองอนันต์คุณนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นดีมจากซีรีส์ฮอร์โมนซีรีส์ต่างๆ หรือว่า MV นะคะ หรือว่าอาจจะเห็นจาก IG ดีมมี่นั่นเองนะคะทำไมถึงเลือกจัดฟัน INVISALIGN ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเวลาเราถ่ายงานเราเป็นนักแสดงอย่างเงี้ย คือหลาย ๆ ครั้งที่เราจะต้องมีการยิ้มอยู่แล้วแหละเวลาถ่าย เราไม่สามารถที่จะแบบว่าดัดฟันแต่ว่าเป็นแบบใส่เหล็กได้ ซึ่งดีมรู้สึกว่า INVISALIGN เนี่ยตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ดีมาก ๆ นะคะ ในการแบบว่าถ่ายงานหรือในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยดิมรู้สึกว่า INVISALIGN อะตอบโจทย์ ถ้าถามว่าทำไมดิมถึงประทับใจที่ V Smile Clinic ใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มแรกเลยอะดิมอะชอบไปหาหมอฟันที่ใกล้บ้าน เพราะว่ารู้สึกว่าการแบบทำฟันอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเหมือนกับคอยไปบ่อยๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอันเนี้ยก็คือตอบโจทย์มากคือจริง ๆ ไม่ต้องไปบ่อย คือเรามีเครื่องมืออยู่แล้ว แล้วเราก็แค่แบบว่าเข้าไปพบคุณหมอ แต่ที่ดิมเลือกที่ V Smile เนี่ยก็คือมีเพื่อนแนะนำมาหลายคน แล้วก็อันเนี้ยคือใกล้ใกล้บ้านดิมมาก อันนี้อยู่ตรง The Circle ราชพฤกษ์นะคะ แล้วเขาก็จะมีอีกสาขาหนึ่งที่ BTS วงเวียนใหญ่ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือรู้สึกชอบเพราะว่าเขาบริการดีมาก มากแบบมากจริงๆ เคยเป็นไหมเวลาแบบเรานัดหมอฟันใช่ปะเราก็จะชอบลืมนัด เพราะมันเหมือนแบบเฮ้ยนัดล่วงหน้ามาเป็นเดือนอะไรเงี้ยเราก็จะลืมแต่ว่าที่เนี่ยคือเขาโทรก่อนล่วงหน้า ว่าโอเคพรุ่งนี้ทำนัดนะคะ แล้วก็จะแบบโอเคพรุ่งนี้ทำนัดแล้วก็จะจำได้ เวลามีอะไรเขาก็จะสามารถคุยตอบกับเรา เรามีปัญหาอะไรสามารถคุยกับเขาได้เลยทางไลน์อันเนี้ยดิมชอบมากเลยแบบว่าบางทีเราไม่สะดวกอะไรเงี้ยเราขอเลื่อนทำนัดเราก็สามารถคุยกับเขาได้เลย หรือมีปัญหาอะไรอยากคุยกับคุณหมอ เราก็สามารถพิมพ์บอกเขาได้เลยในไลน์คือทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครสนใจนะคะดิมขอแนะนำ V Smile Clinic ค่ะเขาก็จะมี 2 สาขานะคะ สาขา BTS วงเวียนใหญ่ แล้วก็สาขา The Circle ราชพฤกษ์ใครสนใจก็ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ดิมประทับใจมาก